ขณะนี้เจ้าฟุกได้ดึงลงมาแล้วนะครับ เสียงดีอยู่นะครับ นกป่าตัวนี้ ยังไงก็ไม่รอดนะครับ เจอเจ้าฟุกนกต่อสุดเก๋านะครับตัวนี้ เชลยของเขา 300 บวก ดึงลงมาขนาดนี้ยังไงก็ไม่รอดนะครับ รอชมกันครับ โดดไหม จะโดดไหม ดึงไป ดึงไป เจ้าฟุกดึงไป ดึงให้โดด โดดแล้วครับ เจ้าฟุกปราบนกเหนียว หน้าบ้านผมเองครับ นี่ครับ ผมก็ได้เอานกลงมานะครับ นี่ครับ เจ้าฟุก นี่ ตัวนี้สวยนะครับ นกหน้าบ้านผมเองนะครับ ผมจะปล่อยมันนะครับ นกอยู่หน้าบ้าน เสียงก็โอเค ปล่อยครับ